ครับผม
โอ้ยหลัง
เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับครับคุณอาร์ตนะครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็คุณปอมด้วยนะครับ
คุณปอมคุณปอม
วันนี้กลางปี
เราอยู่
เรามาอยู่ในงานปาร์ตี้อีกแล้วนะครับ
ใช่ที่สยามเลยสยาม
ใช่ครับในเดือนนี้นะครับ Ford นะครับ เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับสำหรับโมเดล Ranger
ใช่
ตัวกระบะนะครับใช่วันนี้วันนี้
อ่าครับอ่า
Ford เขานำเอาอะไรมานำเสนอครับ
ก็ได้เป็น Ranger นะครับที่เปิดตัวใหม่เปิดทั้งหมด
ครับ
หก รุ่น
หกรุ่นเลย
แต่ว่าตัวเด่นๆเนี่ยก็คือตัว FX four
อ่ารุ่นนี้แหละที่ผมอยากรู้ว่าเห็น
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เป็นไงมั่ง
ว่าเป็นรุ่นตกแต่งเพิ่มเติม
ใช่ใช่ใช่ก็คือเขายกระดับให้มันพรีเมียมขึ้นมา
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงหรือว่ากระจังหน้าที่ปรับเปลี่ยนไป
มันออกแนวออฟโรดไหมถ้าพูดรวมๆ
นะครับ ก็ออกแนวลุยๆ แล้วก็ออกแนวเขาเรียกว่าวัยรุ่น แบบว่าให้สไตล์แบบพรีเมียมขึ้นมาคือแนวดุดันภายในสีเข้ม
อ๋อ เห็นว่าเป็นแบบที่น้าอาร์ตชอบเลย
สีดำ ใช่ประมาณ
ก็คือคุณได้ล้อใหญ่ๆล้อสิบแปด
ใช่ล้อสิบแปดสีแบบ
อ่าใช่
มีลายกราฟิกมีสติกเกอร์เอฟ
เข้มๆใช่
เอ็กซ์
โอ้โห
มีฉลุเรนเจอร์ด้านหลัง
อ่
ของลุยของลุย
มา
าจำจำได้ตัวที่แล้วมันเป็นเบาะออกส้มๆดำๆ
ใช่ใช่
ใช่
ตัว
ไม่ชอบ
ใช่
นี้ได้เบาะเบาะดำเลยแล้วมี signature เอฟ
ไม่ชอบ อ่าบอดำ
เอ็กซ์
ใช่แล้วก็ดูดูพรีเมียมขึ้น
เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับตัวนี้ตัวนี้
เป็นเครื่อง สองจุดสอง ร้อยหก
ดีเซลดีเซล
ดีเซลครับ สองจุดสอง ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ ม้า
อ่า
ก็แรงบิดอยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ นะ ถ้าจำไม่ผิด สามร้อยแปดสิบ
มีให้เลือกสองเกียร์เลยไหมครับ
มีลูกทั้งสองเกียร์ทั้งออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา
โอ้โห
ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าถ้าศัพท์บ้านๆก็คือขับสองยกสูงเป็น
อ่
อ่ะ
ตัวเป็นตัวไฮไรเดอร์มีสองตัวก็คือตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็อยู่ประมาณ
า
แปดแสนแปดหมื่นนะฮะ
แปดแสนแปดครับผม
ตัวเกียร์ออโต้ก็อยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าๆนะครับ
อ่า
ก็วันนี้เปิดตัวที่ฮาร์ดร็อกคาเฟ่
ใช่ครับ
ใช่แหล่งชุมชนเลยแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งวัยรุ่น
อ่า
อ่า เพราะว่าเหมาะสมครับ
ใช่ไหม
อย่างคุณอาร์ตเขาบอกต้องการกระบะ
ครับ
ที่ไม่ไม่เหมือนใคร มีบุคลิกของตัวเองเขาบอกขอลุยๆหน่อย
ครับ ใช่ ใช่
ตกแต่งแบบว่าออกจากโรงงานเลยจัดไฟแนนซ์มาเลย
ถูกต้องจัด
อ่า
อ่า
ได้เที่ยว
ผ่อนทีเดียว
เที่ยวได้
ครับ
ส่งเด็กได้รับหญิงได้
ครบครบ
โอ้โหครบ
แนวคุณเลยครับ
จัดเลยจัดเลยเดี๋ยวจัดเลย
ชอบไหมชอบไหม เดี๋ยวผมพาลงไปดู
ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดู
ไปครับพี่ไปครับ
ไปเดี๋ยวตามลงไปดูข้างล่างครับ
ไปครับพี่
ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วบรรยากาศ
นี่อะไรเนี่ย ผมจะไปถ่ายรถคุณก็อะไรเนี่ย
เอฟเอ็กโอ
ผมจะไปถ่ายรถ
พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตจะมาเลือกรถครับผมมันใหม่ยังไงครับ
เออผมจะมาดูไง
เอฟ เอ็กซ์โฟร์เนี่ย
ไหนไหนมันมีอะไรแตกต่าง
มาดูรายละเอียดดีกว่า
รุ่นเก่าดูเลยนะว่า
อ่า
ตัวเก่าเนี่ยครับเป็นแนวสีส้ม
ครับผม
แนวลุยๆใช่
อ่า
ครับ
ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นแนวพรีเมียมขึ้นมา
สีดำสีดำ
ใช่มาดูดิ
นี่นี่นี่มีสติกเกอร์ด้วย
มีสติกเกอร์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์นี่
มีมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ ผมเห็นนะ
ใช่
มันมันมันเป็นเขาเรียกอะไร signature
มี เป็น signature ของเขา แล้วอย่างที่บอกว่าทุกอย่างจะเป็นแบบสีออกดำๆดูดูเนี่ย
อ่า
อย่างล้อก็เป็นล้อเออ
อันนี้ก็คือล้อสีดำ
นี่อันนี้ลายใหม่ป่ะอันนี้
ใช่
นะ
ใช่ลายใหม่
ลายใหม่อันนี้ลายใหม่
ใหญ่ขึ้นอันนี้ขอบสิบแปดขอบสิบแปด
ใช่แต่ว่าตัวเครื่อง
อ๋อ
กระจังหน้านี่เห็นว่าเขาเขาก็ใส่ signature ไปให้มันเป็นลายกราฟิกครับผม
ใช่ แล้วดู
ใช่ไหม
ไหนอ่ะ
แล้วดูที่เขาออกแบบตัวครีบตัวตัวโลโก้
มันก็มันก็คือดูดูคล้ายๆของเดิมอยู่นะ
มันแต่ถ้าสังเกตดีๆตัวนี้จะไม่มีนะ
อ่า
ตัวเก่าจะไม่มีจะไม่มี
ไม่มีอันนี้เหรอ
อ่าเอามันเอาไว้ทำอะไรครับตัวนี้
ครีบตัวนี้ใช่ ตัวนี้ไว้ดักอากาศครับ
อ๋
ดักอากาศ
อ๋อแล้วตัวเก่าเป็นอะไรอ่ะ
อ
ตัวเก่าก็ไว้ดักอากาศเหมือนกันครับ ก็ตอนนี้
<laughs>
นี่พวกคุณจะไปถามอะไรเยอะแยะผมผมเพิ่งเพิ่งจะสังเกตว่า
อ่ะ แล้วสีดำด้านบนล่ะนะ
จริงๆนี่คือ
อันนี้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 มีอะไรแตกต่างจากเดิมไหม
อันนี้อันนี้เป็นสติกเกอร์หรือสีสติกเกอร์หรือสีลงไป
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
มีอะไรแตกต่างจากเดิมไหมครับ
ตัวฝากระโปรงนี่เหรอ
อ๋อ อ่า
เท่าที่ผมสังเกตมาระยะเวลาพอๆกับคุณนะ
<laughs> สติกเกอร์นะ
ผมไม่เห็นมีสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่
สติ๊กเกอร์ใช่ไหม
เอาเป็นว่ามันเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจ
อ๋อ
อันนี้ต้องดูต้องดูว่าสีที่เขามีมาให้มาหมดสี่สีเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับต้องไปดูต้องไปดูว่า
นะ ครับผม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวรถเนี่ยมันทั้งหมดจริงๆแล้วมันมีสีอะไรบ้าง
ไฟหน้าไฟหน้านี่ใหม่ไหม
ไฟหน้าเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนกันหมดหกรุ่นที่ออกมาเนาะ
อ๋อโอ
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ
เคโอเค
option ก็สเปค
แต่อะไรที่มันเปลี่ยนไปก็คือเรื่องเรื่องของ
อ่า
ไปไหน
การการตกแต่งให้มันเป็นพรีเมียมเท่านั้นเอง
เห็นเห็นว่าเขามี rack สีดำที่เขาบอกคัดมาเลย
ไหน
ไปดูไปดู
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
มันมันคัดมายังไงครับ
อ๋อนี่เหรอ
ไอเนี่ยเหรอ ประโยชน์มันมีไว้ทำอะไรครับคุณบอก
นี่มันโลบาร์นี่
ไหนๆคุณอยู่ในทางออฟโรดมาตลอด
จริงๆแล้วประโยชน์มันอ่ะถ้าถ้ามองเอาแบบว่าตรงๆเลยนะครับ
อ่า
ถ้ารถมันคว่ำอ่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้
อ๋อ
แล้วเนี่ยนะ
ใช่
มีไฟเบรกด้วยนะมีไฟเบรกด้วยนะ
อ่า
แล้วก็มีไฟส่องข้างใต้ด้วยนะ
ไหนอ่ะอ๋อ
นี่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  อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม
ครับผม
โอ้
อ่า ส่องเข้าไปภายในจะเห็นเป็น
เอา
เฮ้ยอย่างงี้มันไม่ต้องแต่งเลยอ่ะ
สีดำ
ไม่ต้องเข้าร้านแบบว่า
เออมา
มันดูออฟโรดดีนะ
คือ
แค่เนี้ย
ร้าน accessory ก็อาจจะมีปวดหัวนิด
เจ๊งเลยเ
อ
หน่อยเพราะว่ามันออ่
จ๊งเลยคราวนี้
า
กมามัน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 
ออกมาถ้าพร้อมขนาดนี้
มันมันพร้อมแล้วไง
ใช่ใช่
เป็นไงเข้ามานั่งในแล้ว
ด้านในโอ้โห
คือถ้าพูดถึงเนี่ยมิติ
มันกว้างนะ มันกว้าง
มิติเนี่ยมันกว้างเป็นปกติแต่ที่มันดูแล้วมันแปลกตาคือสี
ครับผม
สีดำ
สีดำสีโทนแบบโทนวัยรุ่นเลยอ่ะ
ชอบไหมผมชอบ
คนไทยชอบนะ สีดำมันเขาให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ความรู้สึกสปอร์ต
อ่าใช่
อ่าใช่
ตัวนี้เห็นว่าเขาก็ใส่ signature ที่บอกว่าเป็น เอฟ เอ็กซ์
ไหนอ่ะไหน
ใช่
นะครับ หลังหลังคุณปอม
นี่
หรือว่า
ไหน
หลัง
หลังผมนี่
ไหนไหนไหนนี่เหรอ
ผมนี่นี่นี่ที่บอกที่บอกถ้าสังเกต
นี่เขาจะเขาจะปั๊มไปปั๊มปั๊มนูนี่
นี่เลย
เอฟเอ็กซ์
ใช่
โฟร์
ใช่
ไม่ใช่ชื่อระบบเสียงโรงหนังอะไรนะ
อ๋อเหมือนเลยเหมือนเลย
เป็นเป็นชื่อรุ่นของ Ranger ตัวนี้เขา
คือเป็น signature ของเขา
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ภายในเป็นภายในดำคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
<laughs> อ๋อ
นะครับหก speed
หก speed นะกับเครื่อง สองพันสอง ดีเซลที่บอก
ใช่ ก็แรงม้าก็ร้อยหกสิบม้า
อืม
ก็ถือว่ามีกำลังแล้วก็มีแรงบิดพอตัว
อืม
นะ
มันมันห่างกันเท่าไหร่ราคาจากตัวนี้กับตัว
ประมาณแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งแสนหนึ่งนะตัวออโต้
ประมาณแสนหนึ่ง เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ห่างประมาณ แสนแสนหนึ่งไม่ถึงแสน
อ่า
เพราะว่าตัวนี้มันแปดแสนแปดแล้วก็ตัวออโต้มันประมาณเก้าแสนกว่าๆเออมันก็ไม่เยอะมาก
ครับผม อ่า แสดงว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อเงินในกระเป๋าเลยมันขึ้นอยู่กับคุณชอบ
ใช่
ชอบชอบแบบไหน
feeling แบบเกียร์ธรรมดาหรืออัตโนมัติมากกว่า
ใช่ใครที่ชอบแบบว่าขับชินเกียร์ธรรมดามี torque เยอะกว่า
อ่าอ่า
หรืออะไรคือการขับที่สนุกกว่าลาก
กระบะสปอร์ตเลยพร้อมลุยเรนเจอร์นะ
ใช่ เลียคลัตช์ได้ไอ้กระตุกคลัตช์ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นแนวเป็นแนวแบบ
อ่าฮะ แค่นี้ผมก็อยากจะไปทดสอบจะแย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาละครับวันนี้ก็คร่าวๆกันก่อนนะ
อ่ะ นะเป็นตัว F F โฟ
ครับผม
ไอ้ เอฟเอ็กซ์
อ่า
โฟร์
เอฟ เอ็กซ์ โฟร์
ครับ
ครับผมกับปาร์ตี้เปิดตัวในวันนี้ของ Ford Ranger นะครับแล้วติดตามกันต่อได้ครับใน
ครับผม
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
Grand Prix Online
กลางปีออนไลน์
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ก็จะมี Grand Prix Magazine Grand Prix Online แล้วก็ Off-Road Magazine
โอ้เราขายของกันขนาดนี้
อ่าเอ
โอ้เต็มเต็ม
โอ้โห
อไปดีกว่า
อย่าลืม Ranger ใหม่เขาขายแล้วหกรุ่น
หกรุ่น
ไปอุดหนุนกัน เอฟ เอ็กซ์ โฟร์
เอฟ เอ็กซ์โฟร์ ครับ
ครับผม
สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบม้า เจอกันได้ครับ สวัสดีครับ